สวัสดีค่ะ พบกับตังๆอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตังๆเนี่ยมาต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยไม่ได้มี green screen เหมือนทุกครั้งนะคะ แต่ก็ยังไม่พลาดที่จะนำ Weekly Top 5 มาฝากทุกคนกันค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ กับการเข้าฉายของภาพยนตร์ ความเร็วหลังพวงมาลัยที่หลายๆคนรอคอยนะคะ อย่าง Fast and Furious 9 นั่นเอง ซึ่งภายในหนังเนี่ยก็มีรถยนต์เจ๋งๆ จับๆ มากมายหลายคันนะคะ วันนี้ Weekly Top 5 ก็เลยขอจัดอันดับ 5 รถยนต์สุดเท่ในตระกูล Fast and Furious มาให้ทุกคนดูกัน จะมีคันไหนเร็วเจ๋งจ๊าบขนาดไหนไปดูกันค่ะ เริ่มต้นกันที่อันดับ 5 กับรถที่จะพาตัวเอกของเราอย่างเดกาชอนะคะฝ่าฟันศึกความเร็วพร้อมกับหลบกระสุนที่มาเป็นสายฝนค่ะ พูดมาขนาดนี้เพื่อนๆก็คงพอนึกออกใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะรถคันนี้ก็คือ McLaren 720S สุดเท่คันนี้นี่เองสำหรับรถคันนี้นะคะก็จะเป็นรถของเดกาชอค่ะ ตัวละครที่จะมาดำเนินเรื่องราวใน Fast and Furious Presents Hobbs and Shaw นั่นเองค่ะ โดยรถคันนี้นะคะเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือว่านอกจอนะคะ ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นชูโรงของ McLaren เขาเลยละค่ะ ด้วยความสามารถในการทำความเร็วถึง 341 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีแรงม้าสูงสุดถึง 720 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และด้วยเครื่องยนต์ V8 นะคะ บวกกับแรงม้าที่ได้บอกไปเนี่ย จึงทำให้เจ้า McLaren 720S คันนี้ค่ะ สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะ ได้ภายในไม่ถึง 3 วินาทีค่ะนอกจากนี้นะคะภายในเรื่องเนี่ยเราก็ยังเห็นเดกาชอนะ ไปไหนมาไหนกับรถคู่ใจคันนี้ของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหนีการไล่ล่าหลบหากระสุนหักเลี้ยวแบบ 180 องศา หรือแม้แต่การดริฟต์มุดลอดใต้รถบรรทุกนะคะก็ทำมาแล้วละค่ะทั้งสมรรถนะที่แรงขนาดนี้นะคะ บวกกับความเท่แล้วก็ฝีมือการควบคุมหลังพวงมาลัยของเดกาชอแล้วก็ต้องมอบอันดับ 5 ให้เขาเลยละค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 4 เลยนะคะ ถ้าพูดถึง The Fast and Furious พร้อมกับรถ American Muscle Car คันหนาสีดำที่ดูหนักแน่นดุดันนะคะ ก็ต้องนึกถึงคันนี้เลยค่ะ Dodge Charger RT ปี 1970 นั่นเองค่ะสำหรับ Dodge Charger RT ปี 1970 คันนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นรถสุดรักสุดหวงของป่าดอมโดมินิกโตเรโตของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเห็นรถคันนี้นะคะ ได้ตั้งแต่ Fast and Furious ภาคแรกกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าเห็นป่าดอมเนี่ยก็ต้องนึกถึงรถคันนี้เลยล่ะค่ะ โดยเจ้ารถสุดล้ำคันนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็น B body ค่ะ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะคะ ก็เป็นเวอร์ชั่นของปี 1970 ที่ถือเป็น Minor Change นะคะ ตัวสุดท้ายของเจ้า B-Body Version ตัวนี้ แถมยังค่ายโมพานะคะ ยังออกมาบอกอีกด้วยค่ะว่าเจ้า Dodge Charger RT ตัวนี้นะคะ ถือเป็นรถรุ่นใหญ่ในตระกูล Muscle ที่ดีที่สุดในยุค 70 เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะที่ออกมาในภาพยนตร์เนี่ยก็ตามสไตล์ American Muscle เลยค่ะ ก็คือเครื่องแรงเสียงกระหึ่มหนักแน่นนะคะ ออกมาเป็นตัวเอกตอนปิดท้ายเรื่อง และด้วยความมีเอกลักษณ์ของ Dodge Charger RT ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้โดดเด่นออกมาจากรถซิ่งทั้งหมดเลยค่ะ เราก็เลยต้องมอบอันดับ 4 ไปให้เลย และอันดับ 3 นะคะต่างๆต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นของพระเอกหนุ่มของเรานะคะ ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวซิ่งไปแล้วในทุกๆเส้นทางรวมถึงผ่านการแข่งขันต่างๆ มากมาย นั่นก็คือ Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 นั่นเองค่ะ และก็เป็นของใครไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Brian O'Connor คนนี้นี่เอง ซึ่งรถคันนี้นะคะ หลายๆ คนคงจำได้ค่ะว่าได้พาพระเอก Brian O'Connor ของเราเนี่ยซิ่งมาแล้วนะคะ จากภาพยนตร์ Too Fast Too Furious ซึ่งเป็นภาค 2 ของซีรีส์นี้ค่ะ ซึ่งถ้าให้เล่าแล้วนะคะสำหรับตัว Nissan Skyline GTR นี้เนี่ยถือว่าเป็นรถสปอร์ตขนาดกลางค่ะ แล้วก็ได้รับการออกแบบนะคะจากคุณซากุระอิชินอิจิโร่ค่ะ แถมนะคะยังเป็นวิศวกรเครื่องยนต์ให้กับรถคันนี้อีกด้วย และแน่นอนนะคะว่าผลลัพธ์เนี่ยก็ทำให้รถยนต์ Nissan Skyline GTR คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะสมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ และเนื่องจากรุ่น R34 นะคะเป็นตัวปรับปรุงจาก R33 ค่ะ ก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะ คล่องแคล่วว่องไวเข้าโค้งได้ดีขึ้น แถมยังมีเทคโนโลยีต่างๆ เพิ่มขึ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 5.3 นิ้วนะคะ ที่คอยบอกข้อมูลต่างๆ ของเครื่องยนต์ ความร้อนของน้ำหล่อเย็นหรือว่าอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องและอื่นๆ อีกมากมาย เจ้า Nissan Skyline GTR R34 ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าโผล่มาในภาพยนตร์ได้แบบกระชากใจค่ะ มาด้วยสีเทาตัดน้ำเงินนะคะ แถมยังมีไฟ LED สีน้ำเงินสุดเท่นะคะ ที่พร้อมจะเฉิดฉายไปบนทุกๆถนน อ๋อ แถมว่าเจ้า R34 ตัวนี้นะคะ ยังเคยพาพระเอกสุดหล่อของเราเนี่ย ข้ามสะพานจนได้รับชัยชนะมาแล้วอีกด้วย เท่ขนาดนี้เนี่ย รับอันดับ 3 ไปเลยค่ะ มาถึงอันดับ 2 ของเราแล้วค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นสีเหลืองคาดดำค่ะ บอกเลยว่าดูแล้วปราดเปรียวนะคะ พร้อมดีไซน์อันโฉบเฉี่ยว ซึ่งก็เคยซิ่งทิ้งรอยล้อเอาไว้แล้วนะคะ ที่มหานครโตเกียว คงจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ รถคันนี้ก็คือ Mazda RX-7 FD ปี 1997 หรือ RX-7 Veilside Fortune นั่นเองค่ะสำหรับรถ Mazda RX-7 คันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเคยทิ้งลวดลายล้อไว้บนถนนให้เราได้หลงไหลกันแล้ว ในภาค 3 ของซีรีส์ นั่นก็คือ The Fast and the Furious Tokyo Drift จะเป็นรุ่นที่ใช้ชื่อว่า RX-7 Wild Side Fortune นะคะ แล้วคนที่พาเจ้า RX-7 เนี่ยออกไปวาดลวดลายได้เท่ขนาดนั้น นั่นก็คือฮานสุดยอดนักซิ่งค่ะ ซึ่งเป็นคนที่สอนให้พระเอกในภาคนั้นได้รู้จักโลกแห่งการดริฟต์ด้วยล่ะค่ะเจ้าตัว Mazda RX-7 นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์สายเลือดซามูไรค่ะ ที่เกิดขึ้นในยุค 90 นะคะ แถมยังเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของรถ RX-7 อีกด้วยค่ะ ซึ่งเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตเครื่องยนต์วางหน้าแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ แถมยังใช้เครื่องยนต์โรตารี่นะคะ ที่โด่งดังที่สุดของ Mazda อีกด้วยค่ะ ส่วนตัว Veilside Fortune นะคะ ก็จะแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆใน RX-7 ตรงที่ว่าตัวบอดี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Fortune นะคะ แล้วก็ถูกปลุกปั้นโดยสำนักแต่งรถชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น Veilside นั่นเองค่ะ โดยในเรื่องนะคะเจ้า RX-7 เนี่ยก็มาในดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่ะ โชว์ความเท่ซิ่งบนท้องถนนกรุงโตเกียวนะคะ ด้วยเทคนิคการดริฟต์สุดว้าวกลางสี่แยกชิบูย่าเลยละค่ะ แถมเจ้า RX-7 นี้นะคะก็ยังเป็นหนึ่งในรถซิ่งที่ดีไซน์สวยอมตะตลอดกาลค่ะ เพราะว่ามาด้วยบอดี้ที่งดงามเหนือกาลเวลานะคะ เท่ไม่หยุดฉุดไม่อยู่ขนาดนี้ก็ครองอันดับ 2 ของเราไปเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งนะคะกับรถสุดเท่เครื่องแรงค่ะ ที่บอกไว้เลยนะคะว่านอกจากจะดีไซน์โฉบเฉี่ยวสุดสปอร์ตแล้วเนี่ย ฉากเปิดในภาพยนตร์ก็ยังเป็นฉากที่น่าจดจำสุดๆอีกด้วยค่ะ แน่นอนว่าจะไม่ใช่คันอื่นเลยนอกจาก W Motor Lykan Hyper Sport คันนี้นี่เองสำหรับเจ้า Lykan Hyper Sport จากค่าย W Motor นี้นะคะ ก็ปรากฏตัวให้เราได้ยลโฉมครั้งแรกกันใน Furious 7 ค่ะ ซึ่งเป็นฉากที่ตัวเอกของเราเนี่ยจะต้องเข้าไปขโมยชิปที่ชื่อว่า God's Eye ที่ถูกฝังอยู่ในรถยนต์คันนี้ และด้วยเวลาที่น้อยลงเรื่อยๆนะคะ จึงทำให้ดอมเนี่ยตัดสินใจที่จะขับ Lykan Hyper Sport คันนี้ภายในตึกระฟ้า ก่อนที่จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขับทะลุกระจกบินออกนอกตึก Etihad Tower กันเลยทีเดียว ตังๆเชื่อว่าซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่จดจำของใครหลายๆคนไปเลยละค่ะสำหรับ W Motor Lykan Hyper Sport คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถสปอร์ตที่มีราคาสูงมากๆเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 3.4 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแบบ 110 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ แต่สาเหตุที่ทำให้รถคันนี้มีราคาสูงนะคะ เพราะว่าผลิตมาเพียงแค่ 7 คันในโลกเท่านั้นค่ะ และมีเครื่องยนต์วางกลางนะคะ ช่วยผลิตแรงม้าได้สูงถึง 770 แรงม้า แถมยังมีความเร็วนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 395 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว โอ้โห เร็วขนาดนี้เนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ อีกอย่างที่ตังๆจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไฟหน้าของเจ้า Lykan Hyper Sport คันนี้เนี่ย ประกอบไปด้วยทองคำขาวเพชรแล้วก็ blue sapphire ค่ะ ซึ่งถ้าใครซื้อไปนะคะ ยังสามารถเปลี่ยนอัญมณีที่อยู่ไฟหน้าได้อีกด้วย โอ้โห หรูมากๆเลยนะคะ ขอบอก แต่ตังๆก็ต้องขอกระซิบบอกทุกคนนะคะ อันนี้แอบบอกนะ ว่า Lykan Hypersport ที่ใช้ในภาพยนตร์เนี่ยไม่ใช่คันจริงหรอกนะคะ แต่ด้วยความเท่แบบเต็มสูบนะคะ รวมถึงการพุ่งทะลุกระจกข้ามตึก พร้อมกับวลีเด็ดที่ว่าดอมรถบินไม่ได้นะคะ จึงกลายเป็นฉากจำของใครหลาย ๆ คนก็เลยต้องมอบอันดับหนึ่งไปให้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 อันดับรถสุดเท่ในตระกูล The Fast and the Furious นะคะ มีคันไหนโดนใจเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆ มีคันอื่นไหนที่ชอบอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกต่างๆ แล้วก็ทีมงาน Online Station ได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับการรายงาน 5 อันดับสุดเจ๋งจาก Online Station อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ